สวัสดีลูกเพจทุกๆท่านและผู้ติดตามทุกคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ ว่ามีคู่ไหนและลีกไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปน เคตาเฟ่พ่ายกับด้านเรอัลมาดริดไปศูนย์ประตูต่อสอง สรุปตารางคะแนนในส่วนของลาลิก้าสเปน อันดับหนึ่งเรอัลมาดริดยี่สิบสองนัดห้าสิบเจ็ดแต้ม สองคิโรนายี่สิบสองนัดห้าสิบห้าแต้ม สามแอตเลติโกมาดริดยี่สิบสองนัดสี่สิบเจ็ดแต้ม สี่บาร์เซโลนายี่สิบสองนัดสี่สิบเจ็ดแต้ม ห้าแอตเลติกบิลเบายี่สิบสองนัดสี่สิบสองแต้ม หกเรอัลโซซิดัดยี่สิบสองนัดสามสิบหกแต้ม เจ็ดเรอัลเบติสยี่สิบสองนัดสามสิบสี่แต้ม แปดบาเลนเซียยี่สิบสองนัดสามสิบสองแต้ม เก้าลาพามัสยี่สิบสองนัดสามสิบเอ็ดแต้ม สิบเคตาเฟ่ยี่สิบสองนัดยี่สิบเก้าแต้ม สิบเอ็ดอาราเบสยี่สิบสองนัดยี่สิบหกแต้ม สิบสองโอซาซูน่ายี่สิบสองนัดยี่สิบหกแต้ม สิบสามราโยวิกาโน่ยี่สิบสองนัดยี่สิบสี่แต้ม สิบสี่บียาร์เรอัลยี่สิบสองนัดยี่สิบสามแต้ม สิบห้ามายองกายี่สิบสองนัดยี่สิบแต้ม สิบหกเซบีย่ายี่สิบสองนัดสิบเจ็ดแต้ม สิบเจ็ดเซลตาบิโก้ยี่สิบสองนัดสิบเจ็ดแต้ม สิบแปดคาดิสยี่สิบสองนัดสิบหกแต้ม สิบเก้ากานาดายี่สิบสองนัดสิบเอ็ดแต้ม และอันดับที่ยี่สิบอัลเมเรียยี่สิบสองนัดหกแต้ม ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ เวสต์แฮมยูไนเต็ดเสมอบอร์นมัธไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง และวูฟแฮมตันพ่ายกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปสามประตูต่อสี่ สรุปตารางคะแนนในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อันดับหนึ่งลิเวอร์พูลยี่สิบสองนัดห้าสิบเอ็ดแต้ม สองแมนเชสเตอร์ซิตี้ยี่สิบเอ็ดนัดสี่สิบหกแต้ม สามอาร์เซนอลยี่สิบสองนัดสี่สิบหกแต้ม สี่สเปอร์ครับยี่สิบสองนัดสี่สิบสามแต้ม ห้าแอสตันวิลล่ายี่สิบสองนัดสี่สิบสามแต้ม หกเวสต์แฮมยูไนเต็ดยี่สิบสองนัดสามสิบหกแต้ม เจ็ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยี่สิบสองนัดสามสิบห้าแต้ม แปดนิวคาสเซิลยี่สิบสองนัดสามสิบสองแต้ม เก้าไบรตันยี่สิบสองนัดสามสิบสองแต้ม สิบเชลซียี่สิบสองนัดสามสิบเอ็ดแต้ม สิบเอ็ดวูฟแฮมตันยี่สิบสองนัดยี่สิบเก้าแต้ม สิบสองบอร์นมัธยี่สิบเอ็ดนัดยี่สิบหกแต้ม สิบสามฟูแล่มยี่สิบสองนัดยี่สิบห้าแต้ม สิบสี่คริสตัลพาเลซยี่สิบสองนัดยี่สิบสี่แต้ม สิบห้าเบรนท์ฟอร์ดยี่สิบเอ็ดนัดยี่สิบสองแต้ม สิบหกนอตติงแฮมฟอเรสต์ยี่สิบสองนัดยี่สิบแต้ม สิบเจ็ดลูตันทาวน์ยี่สิบเอ็ดนัดสิบเก้าแต้ม สิบแปดเอเวอร์ตันยี่สิบสองนัดสิบแปดแต้ม สิบเก้าเบิร์นลี่ยี่สิบสองนัดสิบสองแต้ม และอันดับที่ยี่สิบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดยี่สิบสองนัดสิบแต้ม โอเคนะครับผมเนี่ยเป็นการสรุปนะครับผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ